สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับแอดมินโอปอหนึ่งในทีมงานมิสเตอร์ต้นนะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับเกม FIFA Online ภาคสามนั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมได้ทำการเติมเชลไป ห้าสิบบาทนะครับเจ็ดสิบห้าเชล แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรามา ครับอาจจะช้าหน่อยนี่ฮะ ได้ cash ทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ย ได้ ห้าพัน นะครับคืออันนี้ผมยังไม่ได้เอา cash ไปทำอะไรนะฮะคือจะแลกแพ็คส่งท้ายสงกรานต์อย่างเดียวเลยเจ็ดสิบห้าเชลหลักๆเลยของผมนะฮะสำหรับวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> รอดูนะฮะ ก็ ทำการซื้อไปเลย ตกลงไป ส่วนเรื่องเชลนี่ค่อยว่ากันจะเอาไปทำอะไรอาจจะดองเอาไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยว เก็บไว้เยอะฮะแล้วมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเปิดแพ็กเกจดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับตอนนี้ก็ข้ามไปก่อน นี่ครับ นี่เลยสองอันนี้นะฮะ มีเข้ามาใหม่ not found นี่ไม่มีรูป นี่ครับ ก็จะมี ตัวนี้ อันนี้คืออะไรแพ็กรวม เบสสามสิบอันนี้แพ็กรวม WC นะครับสามสิบก็คือปีสิบสี่ WC กับศูนย์หก WC นะฮะลุ้นว่าจะได้ตัวอะไรนะครับสำหรับอันนี้มีแค่ใบเดียวส่วนตัวนี้ก็คือคละฟรีนะฮะเบสสามสิบมีสองใบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการเปิดตัวนี้ก่อนอันนี้คือ ได้รางวัล challenge มั้ง มั้งนะจำไม่ได้เหมือนกัน top สิบลุ้นปีอะไรครับ ฟับ ปีศูนย์เก้า เออยังดียังลุ้นสลาตันลุ้นตอเลสได้นะ มาเปิดก่อนเลยครับประเดิมประเดิม จัดไป มา ลุ้นกันนะฮะว่าจะได้อะไร สลาตันมาเถอะตอเลสก็ได้มาสักหน่อยเถอะวะ ขอสักตัวนึงไหม โอ้คาซิยาส แต่น่าเสียดายครับคราวที่แล้วคือ ผม มีลุ้นการ์ด xi ด้วยนะและเปิดได้ xi ด้วยผมได้คาซิยาส xi มา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เอ็ม ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน แต่เสียดายไม่ได้อัดคลิปไว้แต่ว่าขายไปแล้ว ซื้อตัวอื่นมาแล้วโอเคมาเอานี้ดีกว่าเปิดแพ็คแพ็คแรก ฟิลิปลามเฮ้ยฟิลิปลามมันเอามาทำไมวะฟิลิปลาม หกหมื่นแปด แล้วผมนี่เครียดเลยครับโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ ลีกแพ็คนึง ครับ อีกหนึ่งแพ็คครับไปจัดดีกว่า มันจะได้อะไรมันลุ้นดีกว่า โอ้ ดีใจทำไมเนี่ย วิดาวอันทูโรวิดาว สี่ WC ครับ โอเคครับก็ยังยังดีขึ้นหน่อยนะ ยังดีขึ้นหน่อย สาม เอ็ม โอเคครับ ทีนี้มา นี่เลย แพ็กรวมปี WC Best สามสิบ นะครับ มี สิบสี่ WC หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ ศูนย์หก WC อีกหนึ่งชิ้น มาเอาดีกว่า ว่าจะได้ใคร โคตรผมนี่โคตรเครียดเลยตอนนี้ไม่รู้จะเอายังไงแล้วนะครับ มาจัดดีกว่า ถอดเสื้อโชว์ <laughs> อากาศมันร้อนนะ เปิดลุ้นนักเตะมันร้อนก็ต้องนิดนึงนะ ห้าสิบบาท เออ ได้ตอนนี้ก็โอเคแล้ว ไม่ไหวจริงๆนะ โอ้ แย่แย่แย่ ตายตาย
โอเคครับ แล้วก็ได้ทำการเปิด แพ็คนักเตะไปเรียบร้อยแล้วก็คุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณาแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้มี คลิปอะไรดีๆคราวหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการลงใหม่นะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ